ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel วันนี้ผมก็จะมา cast ไม่ใช่เล่นเกม RoV นะครับ ก็ จะมาเล่น Lavill นะครับ ผมก็จะมาเล่นออกของเสนอตอนตึง เมื่อผมเล่น Lavill ต้องออกของเกราะโจมตี นะครับ ก็ใครที่ชอบไม่ใช่ ใครที่ อยากจะติดตามผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็จะไปเล่นโหมดอันนี้คือโหมดธรรมดานะ ก็ ผมก็จะมา เล่น Lavill ครับ โดยที่ผมไม่ออกของโจมตีครับ ผมจะออกของเกราะโจมตี โดยที่ผมจะออกของเป็น4ชิ้น อีก1ชิ้นก็จะเป็นออกของโจมตีและเพิ่มเลือดนะครับ ก็ ผมได้ทำการคิดแนวแปลกๆใหม่ๆนะ ก็ ไม่รู้นะ ก็ จะมาเล่น Lavill ออกของอย่างนี้นะ ก็จะปะทะกับ Lavill ครับ ออกของสายโจมตีนะครับ ใครจะชนะกันแน่ นี่ครับ ออกของก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูครับ ออกของไอเทมที่2ครับ นี่ครับ นี่ครับที่ผมออกของ มา ออกของชิ้นแรกเลย เดี๋ยวผมจะไปเล่นบนนะ Lavill ออกของสายโจมตีนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้า Lavill ปะทะกับ Lavill ออกของเกราะโจมตี ส่วน Lavill ออกของสายโจมตี ก็ ไม่รู้นะ ว่ามันจะสุดสีจุจีได้ไงครับ ยิงไปจังหวะนี้ครับ ห้ามให้โดนดอกไม้นะ โทษทีมีคนหา เย็ดเคไอสัตว์ ยิง ยิง ยิงครับ ยิงครับ เป็นการที่ได้เปรียบครับ เอา ให้พี่ยิงฟรีนะ ได้ แต่ห้ามปา skill ดอกแล้วกันนะ ทำไม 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 โชว์เหรอ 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 กวนตีนเหรอครับ กวนตีนเหรอครับ จังหวะนี้ คิวไปหนึ่งครับ จังหวะนี้ Lavill กวนตีนโคตรเลย เมื่อกี้มันพาอะไรไม่รู้อะแต่ไม่เข้าใจสื่อที่มันพูดนะ ไอสื่อที่เราเห็น <laughs> พูดผิด พูดผิด Lavill มึงเคยเห็นไหม Lavill ของเกาะโจมตีเอาสายหึงอะสายหึงอะ Lavill สายหึง ถอยก่อนนะครับถอยก่อน อย่าให้โดน skill ที่หนึ่งกับที่สองนะ โดนนี่ขี้แตกแน่เลย เอายิงฟรีครับ ยิงฟรีครับ ยิงฟรีฟรีสปอร์ตยิงฟรีฟรีสปอร์ตฟรีสปอร์ตนะครับอีสปอร์ตต่างหากไอ้เหี้ย เอ้า Lavill เป็นไร เป็นไรวะ เป็นไรวะ ไม่เคยเห็นเหรอครับ Lavill ออกของโจมตีครับ ไม่เคยเห็นเหรอครับ Lavill ออกของเกาะโจมตีนะ <laughs> โอเค โอเค สวยงาม คิวปีสองแล้วจังหวะนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าพูดไปแล้วหรือเปล่า โอ้ย ยิงชิวเลย เป็นไรไม่รู้นะ เป็นไรไม่รู้นะ สวย คือผม จะยังไงดี ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะโอ้โห ยิงปืนแม่งยิงป้อมแม่งยิงประวิตรเลย ยิงประวิตร วงษ์สุวรรณ ช่วยตีป้อมหน่อยจ้า โอ้ เอา ยังไงอะแรด เฮ้ยกลางกลาง กลางไฮยาเตะจะตีป้อมไฮยาเตะจะตีป้อม ยิงป้อมมาป้อมแตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มา ได้เวลาบวกแล้วครับ จังหวะนี้ จังหวะต้องตันก่อนนะ ตันใครไม่รู้ โอ้โหไอ้โห โอ้โห โอ้ไปแล้ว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  เอามาอยู่ในป้อมประวิตรทำไมคิวไปสามแล้วจังหวะนี้ เอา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  เอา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 ครับสวย โอเคเอาของชิ้นที่หนึ่งไปที่เรียบร้อยนะครับ มา เอามังเกอร์ครับจังหวะนี้ เอามังกรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้เวลาที่จะบวกแล้วครับ โอ้โห อันติโคตรสวย <laughs> ยิงไปหาใครก็ไม่รู้นะครับ แตกไปแล้ว โอ้โห ยิงโคตรชิวเลย ยืนนิ่งครับ <laughs> อยู่สเต็ปการยิง โอ้โห อย่างโหด โหดเกิน มาครับ จังหวะนี้ เอาสู้ไฮยาเตะ ไฮยาเตะ ไฮยาเตะ เตะ เตะ โอ้เริ่มมาถอยแล้วครับ ผมไม่สามารถที่จะบวกอะไรได้ ไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้โห ไม่โดน เอาอยู่ในพุ่มหญ้าครับ มาดูกันนะครับ ว่าทีมเราจะสามารถชนะได้หรือไม่นะ โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้ต้อง อันติไปโดนใครเนี่ย โอ้โห อันติโคตรโดน เอาละครับจังหวะนี้ ยังไง ยังไง โอ้โห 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 โหดเกิน โหดเกินไปแล้ว มันโหดไปแล้ว มันโหดไปแล้วครับจังหวะนี้ โอเค โอเค เอามังกร เอามังกร เอพิโซดากอน เอาเอพิโซดากอนหน่อย เร็ว มาผมเอาก่อนก็ได้ เอพิโซดากอน ดากอน มังกรครับ แล้วมาก็มาลาด เรียกว่ามันจะมาลาแล้วฮีโร่ตัวอะไรวะ ไม่รู้อะ ก็ไปดูเขาแล้วกันนะว่าฮีโร่ชื่ออะไรฮีโร่ตัวใหม่อะผม ไม่ได้เล่น RoV ไปตั้งนานนะครับ เพิ่งไป cast เกม Free Fire กับเกม Mini Bird Walk Art นะครับก็ ตอนนี้ยังไงครับยังไง เอา จบได้นะเนี่ยจบได้นะเนี่ย เพียงแค่ตีป้อมนะครับ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ตาป้อมแตกครับ โอเคป้อมแตกไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้เอาของชิ้นที่สองไปแล้วครับ ชิ้นโจมตีเพิ่มเลือดนะครับ เอา มารอแตกเฉย มา ต่อไปก็จะเป็นของฟอร์สเคปนะครับ ก็มาดูกันว่า โอ้โห โอ้โห โอ้โหโหดเกิน ฮีโร่ตัวใหม่สายดูดเลือดนะครับ ก็หาเล่นแรงก็น่าจะแบนตัวนี้น่าดูอะ จริงนะ โอเคลงกลุ่ม ลงกลุ่มหน่อย ทีมต้องการลงกลุ่มครับจังหวะนี้ต้องตีป้อมมาต้องตีประวิตรแล้ว ตันไปครับจังหวะนี้ จบได้จบได้จบได้ช่วยกันจบช่วยกันจบ ช่วยกันจบช่วยกันจบจบจบ เอาละครับตอนนี้ครับก็ใกล้จบป้อมนะครับจังหวะนี้ ยิงป้อมรอเลยโอ้ย แข็งหน่อยแข็งหน่อย สวยสวยสวยตีป้อมตีป้อม ประวิตรยังรออยู่ประวิตรยังรออยู่ <laughs> พูดถึงนักการเมืองก็ต้องถอยละ เอา โอ้โห จบได้ จบได้ครับ ยังโหด โหดโหด มาดูกันว่าใคร MVP นะ MP ซึ่งได้แก่มารอดนั่นเอง ก็เป็นไงกันบ้างนะครับคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย